อยังมะพร้าวเ,เนี่ยมันเป็นอันนี้มันเป็นกระดาษจังมา้าเนีมันทำเตามธรรมชาติออกมาเมื่อกี้มันมาลุกตรงนี้เราดูช้อนด้วยสะอาดไม่สะอาดโจ๊กไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความใฝ่ฝันแต่เกิดขึ้นมาจากความที่เราเนี่ยเข้าใจความทุกข์ของเด็กที่เรียนอยู่โรงเรียนแล้วต้องเรียนในสิ่งที่แบบ ไม่เข้าใจอ่ะไม่รู้ความหมายของมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์อะไรกับชีวิตเพอเริ่มต้นมาจากประสบการณ์ตรงตัวเองังเ,อง,งเรียนบอกว่าพี่กลุ่มนี้ก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษานะครับ ประสบความสำเร็จสูงมากในท็อป20พอดีปรบมือให้กับนักเรียนรุ่นพี่ก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้เอาเป็นแบบอย่างจะต้องสืบทอดมรดกที่มีเป็นคุณความดีของนักเรียนรุ่นพี่ลบหนส่วนด้วย F. อยกกตารางลบหนึ่งคำตอบของเราเราต้อง เรียนในโรงเรียนในกรุงเทพนี่แหละนะแล้วก็นั่งเรียนในห้องเรียนอย่างนี้แหละก็รู้สึกมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าไม่รู้เราเรียนทําไมอ่ะเราจะเรียนเรียนพวกนี้ไปทําไมเราไม่รู้ว่าจะไปทาอะไรเราก็ไม่ไม่เห็นประโยชน์ของมันแต่มันจําเป็นต้องเรียนอ่ะแล้วก็ต้องนั่งเรียนทุกคนก็บอกว่ามต้องเรียนแต่เราก็หนีจากห้องเรียนตลอดเวลานะเราก็ไปทําอย่างอื่นอ่ะเราอยากทาอย่างอื่นอ่ะเราไม่อยากนั่งอยู่อย่างนี้เราไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรแล้วมันก็อึดอัดมากเลยอึดอัดมากจนถึงวัยที่เราอยู่มัธยมแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราอยู่โรงเรียนต่อไปเราคงจะแบบว่าจิตวิญญาณเราจะตายไปเรื่อยๆรู้สึกแรงมากอะจนถึงขั้นที่เราแบบว่าไม่ได้แล้วเราต้องเลือกทำสักอย่างก็ขอพ่อแม่ซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดมากในยุคสมัยนั้นขอลาออกโรงเรียนแล้วก็ตอนนั้นลูกนลุนจัดให้ไปที่ศบลานไปปีวิเวกไป ยกกันอยู่เลยคือต้องไปนั่งไปไปอยู่ในป่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเราเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆสิ่งจังหวะนั้นเองพอออกมาจากป่าก็ได้มาคุยกับผู้เฒ่าผู้เฒ่าแก่พัติะะนะพะติแต่แยะก็บอกว่าเนี่ยที่นี่มีปัญหาเยอะเพราะว่าไม่มีโรงเรียนดิ่มป่าหาในหมู่บ้านอีกแลว้วว่โคที่ไปเรีย,ไป,รยไปเรียข้าอกแล้วก็กลับมาก็ทาะไรไม่ได้ ติดตาตัวก่อนเนาะติดตาตัวว่าจะสร้างสิ่ที่สร้างต่อส้าโรเรียนิีโรเรียนขอช่วยโจนี่กอที่จะสร้างในคุยกับ้าบ้าก็ดีอยู่นะเวลาที่เราสร้างเนี่ยมีปัญหาเยอะอยู่เขาไม่เข้าใจเขาบอกเขาบอกว่าสร้างแล้วเดีเรียนล้วจะไปได้จะไปหาเงินที่ไหนจะไปทางงานได้ไหมโจมาโรหล่ะคือโจแปลว่าโรงเรียนก็มาโลว่็การเรียนรู้ ลือหล่ะคือวิถีชีวิตวัฒนธรรมเพราะง <apps> ั้นมันก็คือตรงตัวจริงๆชื่อโรงเรียนเนี่ยก็ให้ชาวบ้านเป็นคนตั้งนะเพราะว่าเราคิดว่าเป็นโรงเรียนของเขาอ่ะเขาต้องเป็นคนตั้งชื่อแสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการก็มันก็จะอยู่ในคอนเซปต์นี้แหละจริงๆเขาก็ต้องการแต่เขาเพียงแต่เป็นกังวลว่าเด็กเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วจะออกไปเรียนข้างนอกได้ไหมจะออกไปทางานข้างนอกได้ไหมจะไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ไหมอันนี้คือความกังวลของเขาซึ่งเราก็เข้าใจโจทย์นี้เราเข้าใจโจทย์นี้ตั้งแต่แรกที่เรามาทํา พอทําไปปีหนึ่งเนี่ยปัญหามันเริ่มชัดปัญหามันเริ่มขึ้นมาแล้วมันก็หลีกเลี่ยงปัญหาไม่พ้นได้ปีหนึ่งปีปีกว่าๆเนี่ยเราก็ออกไปชุนเดีอยก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเราสอนยังไงเราก็เหลืออยู่จิตคดปฏิบั่าไม่เป็นไรเจ็ตคนนี้เ้าเอาจ็ตเขให้อยู่ได้ เจ็ดคนมันเยอะอยู่นะที่บอกกันว่าเขาจะยาเจ็คนน่ะให้มันเรียนได้จริงนะและ้วก็สักวันหนึ่งเขาจะกลับมาสักว,วันหนึ่งนั่นก็เห็นพอดีกวางานาก็กลับมาเขารู้สึกว่าโรงเรียนอาจจะสอนอ่านเขียนน้อยไปอะไรทำนี้นะปัญหาเกี่ยวกับโรงเรียนนะเพราะจริงแล้วการที่เอาลูกมาเรียนที่เนี่ยมันก็ไม่ง่ายหรอกเพราะว่ามันต้องมาเชิญกับสุดหลายด้านเหมือนกัน <S <S ทั้งเรื่องของเสียงที่จากจากข้างนอกหรือว่าจากโรงเรียนข้างโรงเรียนอื่นๆเองที่แบบ พูดเข้ามาแบบเรียกว่าก็ความไม่เข้าใจนั่นแหละที่ทําให้แบบพูดเข้ามาว่าเอ้ยเนี่ยเด็กที่เรียนที่นี่ต้องไปเลี้ยงควายต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้ไม่ได้วุฒิเหมือนกับคนที่เขาเรียนในโรงเรียนของรัฐหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทําให้พ่อแม่ก็สั่นคลอนว่าจริงหรือเปล่าเขาจะมีปัญหากับรัฐหรือเปล่าเขาจะลูกเขาจะได้วุฒิแบบนั้นหรือเปล่าลูกเขาจะไปต่อที่อื่นได้หรือเปล่ามันก็มีความกังวลเยอะนะทำให้เขารู้สึกว่าตัดสินใจตัดสินใจง่ายๆก็ยอมรับไปเถอะยอม เข้าโรงเรียนแบบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปดีกว่ามันสบายกว่าตั้งเยอะสบายใจกว่าตั้งเยอะหนึ่งไม่ต้องเผชิญปัญหาสองก็มีคนเลี้ยงลูกให้ด้วยกินฟรีอยู่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ทํางานได้เต็มที่ไปรับจ้างทําอะไรก็ได้อะไรเงี้ยพอเริ่มสองปีพอเริ่มปีที่สามมันเริ่มเห็นผลที่เด็กคือเด็กที่เด็กที่เรียนที่เนี่ยก็สามารถจะทําได้หลายอย่างคือความสามารถมีสุขภาพหลายอย่างที่จะทําได้แล้วก็ ไปสอบก็สามารถทําคะแนนได้ดีกว่าเด็กที่เรียนอยู่โรงเรียนทั่วไปมีบ,บทพิสูจน์หลายทางทั้งทางที่เป็นทางตัววิถีชีวิตเองภูมิปัญญาเองเขาก็ได้ในส่วนที่เป็นทางวิชาการเองเขาก็ได้อะไรเงี้ยคือมันก็เห็นเห็นผลท่าน,เ,นเลือกวิถีชีวิตมากนนะกว่านะโบก่าก็ดเด็ดทาอะไรได้แล้วก็ความรู้การศึกษาในนี้คือเขาเข้าใจเขาจะมาที่หลานเนาะแล้ววิถีชีวิตเลือก ทางงานไรางานนาเนี่ยดูงวดูควายนี่ให้ได้ก่อนให้เขารู้จักแม่นาแต่ละสายโตนนา,า,ายาสมุขใครต้องเรียกว่าเราเป็นผู้เรียนด้วยในขณะที่เราไม่ได้เป็นแค่ผู้สอนแลกกันนี่วะมันคือเราก็มีชุดความรู้ชุดหนึ่งแต่ชุดความรู้ชุดใหญ่มาจากเขาเราเป็นแค่ล่ามอะเป็นแค่ตัวแปร แล้วก็เชื่อมโยงชุดความนี้รู้เนี้ยไปสู่ชุดความรู้อื่นชุมชนก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมทุกอย่างนั่นแหละตั้งแต่การสร้างโรงเรียนสร้างหลักสูตรคือทุกอย่างต้องพึ่งเขาหมดอะเพราะเราทาอะไรไม่เป็นสักอย่างเนาะวิถีชีวิตก็เป็นของเขาวัฒนธรรมก็เป็นของเขาฐานจากการเรียนรู้ก็ต้องเป็นของเขาช่วยแลเปียนประเด็นเรื่องเทคโนโลยีหน่อยที่มันหรือว่าสิ่งใหม่ๆวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยแล้วมันมีผลกับความ ความเข้มแข็งของเราได้ยังไงแล้วตัวเราเนี่ยเจอปัญหานี้อยู่ไหมแล้วเราจะทํำยังไงปันเท่านี้นะแบบคือศรัทธาแบบแบบฐานยากับตัวว่าจริงๆแล้วมันทํายากมันไม่ได้ง่ายหรอกอาการที่เราจะมีวินัยในตัวเองแล้วเราจะทํอย่างนั้นจริงเพราะว่าถึงเวลาเราก็อาจจะถูกเรียกว่าถูกความอยากมันครอบงำนะทำงานเราเป็นคนแปลแป,ปลอันนี้ให้ ให้คนภายนอกเข้าใจได้แล้วก็เชื่อมความรู้ของข้างในกับความรู้ของข้างนอกหมู่บ้านของเขามีหน้าที่อะไรต่อสังคมข้างนอกแล้วตัวเขาจะมีหน้าที่นั้นยังไงตัวเขาจะเดินเดินหน้าตอบไปยังไงอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทํา